เทวดี และแน่นอนครับแก๊งเพื่อนไม่สนิทของเราทั้งหกท่านนะครับ น้องโทนี่อันโทนี จำพิสิทธิ์พรใบปอทิติยา ฟุกธนากร ฟอนนัทธิชา และแก๊ปศิระหรือว่าพี่อะตอม
เราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เรา love ฉัน
ว้าวพี่อาตาสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับ น้องโทนี่สวัสดีครับ น้องโทนี่ น้องโทนี่ หล่อมากเลยนะครับ เออ จากเรื่องที่แล้วนี่ โอ้โห สวัสดีนะครับน้องใบปอครับวันนี้ก็โตเป็นสาวแล้วนะครับ โอ้โห แต่ละคนครับ เสียงอยู่ไหนอะส่งเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว โอ้โห น้องฟอนต์นะครับ โอเค มากันครบแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับ สวัสดีนะครับ อ่า โอเคครับ วันนี้รอบกาล่าเราคงขออนุญาตคุยกับผู้กำกับก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
พี่อาต้าครับ นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของพี่ในการกำกับ แล้วก็ถ่ายมาเป็นปีๆ วันนี้จะมีกลุ่มคนกลุ่มแรกที่มีโอกาสได้ดูผลงานของพี่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนะ มาก
มาก
เออคือเมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเลยฮะเมื่อเมื่อเช้า ต้องไปไหว้ พระกับพี่จีน่า
ครับผม
ที่ที่
ครับ
ที่ จี ดี เอช ว่าไหว้เสร็จตื่นเต้นเลยครับว่า
ตื่นเต้นทันทีเลย
มันมันเหมือนเฮ้ยนี่มันจะเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
นี่อีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง จะมีกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ และผมเชื่อว่า พลังของคนกลุ่มแรกที่ได้ดู ฝากด้วยนะครับ คุณคิดถึงเพื่อนแค่ไหน อย่าลืมบอกต่อนะครับ เพราะผู้กำกับเราก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
<laughs> ตอนถ่ายทำไม่กดดัน แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึก
ตอนถ่ายมัน มันเหมือนแค่จะทำให้มันรอดเอาตัวผมเองให้รอดก็ยากแล้วอะฮะมัน
<laughs>
มันเลยไปกดดันเรื่องตัวเองมากกว่าฮะแต่ตอนนี้
โอ้
ตอนนี้มันรู้สึกโอ้โหมันยิ่งใหญ่อะฮะ
แต่ผมว่าถ้าผมหันหลังไปเห็นโปรดิวเซอร์เป็นพี่วันกับพี่บาสผมก็กดดันนะครับพี่ <laughs> ผมก็แอบกดดันเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอ้โห แล้วน้องๆนักแสดงทุกท่าน เดี๋ยวเราไล่ไล่คุยทีละคน พระเอกของเราก่อนเลยครับ
ครับ
หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ ส่งเสียงกำลังใจให้กับน้องหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห เอานี่ก็ประกวดกับเขาด้วย เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ภาพยนตร์ที่เราถ่ายทำกำลังจะ ฉายแล้ว มี feedback มาถึงตัวเรายังไงบ้าง ตอนที่ teaser ตัวอย่างภาพยนตร์ตัวนี้ออกไปครับ
เอิ่มดีใจครับ คือรอคอยมานานแล้วครับผม อันนี้ก็เสร็จตั้งแต่ต้นต้นปีนี้ แล้วก็รอดูเรื่องนี้ตั้งนานแล้วครับ ก็
เพื่อนๆผมชอบครับ พอเพื่อนๆชอบเราก็รู้สึกว่าเออเราเราถ่ายทอดหนังวัยรุ่นได้ดีครับผมอืม
ได้เห็นอีกหนึ่ง character ของน้องโทนี่ที่แบบพี่ชอบฉากที่เราขึ้นไปพูดมากเลยเฮ้ยมันเห็นแล้วนึกถึงพี่ซันนี่ไงไม่รู้
ครับ
<laughs> มัน
ครับผม
มันได้อารมณ์มากนะฮะวันนั้นตื่นแต่ตื่นเต้นเหมือนพี่อาต้าไหมครับ
โอ้ไม่แพ้กันเลยครับ
ไม่แพ้เลยนะ
ไม่แพ้กันเลยครับ
ไม่แพ้เลยโหแต่คนถัดไปนี่ใบปอครับพี่เห็นแล้วพลิก character จากเรื่องที่แล้วเลยครั้งนี้มาแบบฉีกๆแบบแมนๆห้าวๆแฟนคลับเพื่อนๆมีมากรี๊ดบ้างไหมครับหรือว่ามีใครมา feedback ถึงเรายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ feedback ที่ได้ก็เป็นเสียงตอบรับที่ดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะ relate ได้กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ยิ่งกับเรายิ่งชัดเพราะเราเพิ่งผ่านมาเลยเพิ่งผ่านช่วงเวลานั้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้องๆอาจจะเขินอายตื่นเต้นไหมตอนนี้ตื่นเต้นใช่ไหมทุกคนดูยิ่งยิ่งถัดไปดูเก่งมากดูเก่งมาก <laughs> ข้างหลังไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้ล็อกแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงอ่ะคนต่อไปนี่คู่กัดคู่กัดของเราแต่ว่าผมก็เห็นแล้วก็ไม่ธรรมดาน้องฟุกนะฮะน้องฟุกน้องฟุกครับนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต
ครับ
ตอนได้เล่นรู้สึกยังไง
สนุกสุดเหวี่ยงเลยฮะ
แล้วตอนถ่ายทำเสร็จแล้ววันเนี้ยจะฉายแล้วมีคนกลุ่มแรกได้ดูคุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ยังสนุกสุดเหวี่ยงกว่าเดิมอีกครับ
ยังสนุกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
มี feedback ถึงตัวเรายังไงบ้างพอตัวอย่างภาพยนตร์ปล่อยออกไป
ก็มีเพื่อนๆแซวอะครับในคณะอะไรเงี้ย
แซวว่า
เราว่าเฮ้ยแบบอะไรอะต่อธนภพอะไรเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณเอาคุณเอา dialogue ในภาพยนตร์มาพูดไหม
ครับ
<laughs> ต่อธนภพต่อธนภพเออพี่ๆสื่อมวลชนครับน้องชื่อฟลุกนะครับอาจจะใกล้กับต่อนิดๆแต่คนละคนคนละคนเนาะนี่น้องฟลุกนะฮะฝากน้องฟลุกด้วยละกันนะครับโอเคคนต่อไปของเราพี่แก๊ปหรือว่าในภาพยนตร์พี่อะตอมนะ
ครับ ใกล้นิดเดียว
ครับผม
ครับโอ้โหผมจำได้นะครับแล้วผมก็รู้ด้วยว่าในชีวิตจริงของพี่แก๊ปเขาเป็นผู้กำกับเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณา
ครับ ครับผม
เพราะนั้นผมเปิดโอกาสบนเวทีตรงนี้ให้กับพี่เลยน่าจะเป็นงานถนัดของพี่ไหนพี่ลองโปรโมทลองโฆษณาภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทในเวอร์ชั่นแบบผู้กำกับโฆษณาแต่ผมขอเป็นเวอร์ชั่นแบบสามสิบวิครับ
สามสิบวินาที
ใช่ครับพี่
โอเค เริ่มครับ เหมาะกับคนทุกวัย เหมาะกับคนทุกวัยคืออะไรฮะ ใส่ keyword ลงไปก่อนเลย keyword คำแรกเหมาะกับคนทุกวัย ภาพยนตร์คือชีวิต
เอา
ชีวิตคือภาพยนตร์ ในแง่มุมของทุกคนมีชีวิตเนี่ย มันมีมุมเล็กๆอยู่ เล็กแต่สำคัญคืออะไร เพื่อน เพื่อนไงเพื่อนอะไร เพื่อนสนิท แต่อันนี้วงเล็บไว้ว่าไม่ เฮ้ยทำไมเพื่อนถึงไม่สนิทอ่ะคุณอยากรู้แล้วอยากรู้ทำไง คุณเดินเข้าโรงไงยี่สิบหกไงพรุ่งนี้เข้าแล้ว คุณเดินเข้าโรงเลยโรงเจ กินข้าวให้อิ่ม
ลงเจ ป้าบอล
แล้วค่อยเข้าโรงภาพยนตร์
โอเค เอออันนี้ถือว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาของจริงครับผมผมว่ามันขาดอะไรไปเล็กๆครับพี่แก๊ปครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเป็นเวอร์ชั่น สิบห้า วิครับ แต่ว่าเวอร์ชั่น สิบห้า วิขอมีนักแสดงประกอบด้วยได้ไหมครับ
อ้าว แค่ชื่อก็ครบสิบห้าแล้วคุณ
ไม่หมายถึงว่านักแสดงเข้าไปเล่นด้วยได้ไหมเออโหถ้าพูดชื่อครบคงตายครับพี่สิบห้าวิ
อ้าว อ๋อ อ้าว ได้
พี่เอาใคร พี่เลือกใคร
ผมไล่ไปทั่วเลยแต่สิบห้าวิทัน
โอเค สิบห้าวินะ ผมจับแล้วนะ
ทัน
เพราะว่าพอเราโปรโมทไป สามสิบ วิเราต้องตัดเหลือ สิบห้า
ได้
โอเค ไป พร้อม
เข้าโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้กับภาพยนตร์เรื่อง คนละพยางค์คนละพยางค์ภาพยนตร์เรื่อง
เพื่อไม่
สนิท
G D H
เฮ้ย
ปรบมือนี่ผมบอกเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชน ไม่ได้ซ้อมนะครับ
ครับ
สดล้วนๆ เพราะผมก็ไม่ได้เตรียมกับพี่เขาทุกคนยังคงอึ้งแต่ต้องนึกกันแบบสดๆไม่ได้ซ้อมจริงๆ
ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะเพราะว่าเนี่ยผมว่าคิดมาแล้วคำว่าเพื่อนนี่คือเสื้อสีขาว
เออเออ
คำว่าสนิทนี่คือสีดำ
เอ้ยสนิทไง
ผมสีส้มคือไม่
ไม่
ก็คือไม่ได้รู้เลยว่าเขาใส่ขาวกับดำมา
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเลย
อ่า
เออเออเออ
เอ้ยแต่เราก็เอ้ยเพื่อนไม่สนิทแล้วอย่าลืมไปดูนี่
ฮะ น้องๆครับ พี่คิวพูดได้คำเดียว ดูพี่แก๊ปเอาไว้ แล้วเวลาพี่สัมภาษณ์ให้เหมือนพี่แก๊ปเราจะเริ่มจากคนต่อไปที่พี่สัมภาษณ์นะ น้องๆดูถ้าโทนี่โทนี่จะมันนิ่งๆอย่างนี้ไม่ได้เห็นพี่แก๊ปแล้วลูก เห็นแล้วนะ โอเคนะ คนต่อไปอ่ะคำถามของคนต่อไป อันนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ตัวอย่างภาพยนตร์ปล่อยออกไป เขาฮอตมาก เขาร้อนแรงมากจริง แล้วผมบอกได้เลยว่า ผมเป็นผู้ชายอยากจะขอโทษแม่ตัวเองว่าน้องดูเท่มากจริง น้องฟอนครับ <laughs> บ้าบอบ้าบอบ้ายังยังไม่ได้เตรียมด้วย ต้องถามเจ้าตัวเขาแหละว่ารู้สึกไงบ้างครับ ยังไม่ยอมรับยัง
เอาผมละฮะ
เอาดูเราหล่อได้ขนาดนี้กระแสตอบรับดีขนาดนี้ มีถึงตัวบ้างไหมครับ มีมาถึงตัวบ้างไหมมีเพื่อนๆ มีคนมากรี๊ดมีคนมาพูดถึง
จริง
ตอนที่ตัวอย่างออกปล่อยออกไปไหมฮะ
จริงๆผมอะเป็นคนเข้าไป search ดู reaction ของ trailer ใน YouTube เลยครับ
หรอ
แล้วก็ไปนั่งดู reaction
นั่งอ่านคอมเมนต์ด้วยไหม
คอมเมนต์อาจจะไม่ค่อยครับ แต่ว่านั่งดู reaction มากกว่าครับ
เออเออ
ก็ ก็ดีใจครับ ส่วนใหญ่เขาแบบดูแล้วก็รู้สึกแบบซึ้งไปกับ trailer ด้วยใช่ครับ
ซึ้งซึ้ง แต่เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ที่ให้เรานึกถึงคิดถึงเพื่อนในหลากหลายความรู้สึกจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดหลากหลาย reaction ที่เกิดขึ้นเมื่อได้ดู
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีแบบสาวๆพี่อยากรู้ว่ามีสาวๆมามากรี๊ดบ้างไหม
อันนี้ไม่แน่ใจครับพี่
เออสาวๆแถวนี้มีใครอยากกรี๊ดไหมครับเอาจริงจำจำไม่รู้ตัวเหรอถ้าถ้าพี่หน้าอย่างจำนะพี่เดินแล้ว <laughs> พี่เดินแล้วจริงๆจำไม่มีมีมาถึงตัวบ้างไหมในอินสตาแกรมมีเม้นต์มีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็จริง ๆ ดูจากยอด Follow ก็ก็เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าน่าจะตามมาจาก
เออเออ
trailer เนี่ยแหละพี่ ก็
เออ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเราเห็นการเปลี่ยนแปลงครับหลังจากการสัมภาษณ์พี่แก๊ปจบแล้วมาเป็นจำน้องจำดู relax ขึ้นน้องจำดูสบายขึ้นทีหลังพี่แก๊ปพี่มาต่อพี่อัตตาเลยนะ <laughs> พี่อัตตาเขาจะได้พูดปุ๊บปุ๊บน้องๆจะได้เหมือนละลายพฤติกรรมไปนะฮะอ่ะเราก็คุยกันมาประมาณนี้ครับต่อไปครับน้องฟอนต์ครับน้องฟอนต์ไม่ต้องเกรงใจชุดตัวเองก็ได้นะครับ
อันนี้ ค่ะ <laughs> เขินมากเลยค่ะ
สวยมากครับ
สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ถูกคนแล้วใช่ไหมคะ
ทุกคนครับน้องฟอนต์ถามทุกคนครบแล้วครับพี่ <laughs> เดี๋ยวหนูคนเดียวแล้วครับลูกเออสำหรับตอนนี้ใครที่กำลังลังเลอยู่คิดว่าเฮ้ยพอเราดูตัวอย่างไว้แล้วเราคิดถึงเพื่อนแหละจะเพื่อนสนิทหรือเพื่อนไม่สนิทแต่เรากำลังลังเลว่าเราจะโทรไปชวนเขาไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ดีไหมแล้วเขาจะไปหรือเปล่าหรือเขาจะไม่ไปน้องฟอนต์มีประโยคแนะนำเพื่อที่จะได้ไปเชิญชวนให้เขามาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ คือจริงๆ หนังภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเคยพูดไว้หลายรอบแล้วตั้งแต่แบบว่าตอน Read to ด้วยว่าเป็นหนังที่เป็นเหมือนเราใส่ชุดนักเรียนกัน ซึ่งอยู่บนจอภาพยนตร์เราน่าจะคิดถึงสิ่งนี้กัน ซึ่งอย่างตัวหนูเองก็เป็นแบบแฟนคลับหนังที่ใส่ชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยมัน mood ดี เพราะฉะนั้นหลังหนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามันจะทำให้คุณได้ได้เขาเรียกว่าอะไร
เออ
ได้กลับไปดูแล้วก็นึกถึงหนังที่คุณเคยคิดถึงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนไม่สนิทก็ชวนมาเถอะค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะมี moment ที่ดีหรือว่าไม่ดีต่อกัน แต่ไม่ต้องไปสนใจ moment ที่เป็นอดีต เรามาร่วมสร้าง moment ในปัจจุบันความทรงจำใหม่ๆที่ดีหลังจากเดินออกจากโรงภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้ โอ้เฮ้ย เอาจริงๆ น้องพูดถูกในภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีหลากหลายความรู้สึกหลากหลาย moment แต่มันจะต้องเคยเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งกับตัวคุณและก็เพื่อนของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันยากมากก็แค่บอก เฮ้ย เรามีตั๋วสิบใบซื้อไว้มาดูด้วยกันหน่อย
ใช่
รับรองว่าออกจากโรงคุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายครับพี่อาต้าครับ ในฐานะผู้กำกับครับ
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตครับ พี่อยากจะออกตัวอะไรไหมครับ เพราะว่าจะมีกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปชม ก่อนที่พรุ่งนี้จะเข้าทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ออกตัวกับคนที่กำลังจะได้เข้าไปดูเนี่ยแหละฮะหรือ
ได้เลยครับ ผ่านสื่อเลยครับ
อ๋อ
ออกตัวหรืออาจจะฝากบอกหรืออะไรอยากพูดอะไรพี่พูดได้เลยครับ
อ๋อ ผมคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยฮะจริงๆมันว่าด้วยเรื่องคนที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตสั้นๆ ซึ่งผมว่ามันไม่ต้องเป็นเด็กก็ได้อะ
อืม
คนที่โตแล้วอะทุกคนเคยมีใครสักคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วแบบ มันติดอยู่ในใจอะ
มันนึกถึง
แล้วแล้วทำให้เราเป็นตัวเราแบบเนี้ยผมว่าหนังเรื่องเนี้ยเดินออกจากโรงหนังมา มันจะนึกถึงไอ้คนนั้นนะฮะแล้วก็จะเห็นความสำคัญของแบบมิตรภาพอะฮะเข้าโรงแล้วฮะวันนี้จบแล้วครับ
จบจบจบแล้วนี่นี่คือ
ครับ
landing ตัวเองเหรอ
landing ครับ
อ๋อนี่อ๋อคือพี่ landing ตัวเองด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับ ย้ำนะครับ กลุ่มคนกลุ่มแรกจะได้ดูวันนี้ แต่พรุ่งนี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับ เพื่อนไม่สนิทครับ และนี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าผมอยากจะบอกนี่คือภาพยนตร์ไทยนะครับ ที่ได้รับการรับเลือกให้เป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยนะครับ เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบหก นะฮะในสาขาของภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนะครับ แล้วคุณจะไม่ดูเหรอครับ นี่ถือว่าเป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยทั้งประเทศที่ถูกรับเลือกแล้วคัดเลือกแล้ว เพราะนั้นยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ นี่คือเพื่อนไม่สนิทครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ